ตอนนี้ผมอยู่ใน Tesla Model Y Model Year 2025 นะครับ ก็ง่ายๆว่าเป็น Model Y ตัวใหม่อะและนี่ฟังก์ชันนี้ผมชอบมากๆ คือเวลาถ้าเราจะหาที่ชาร์จครับ เรากด Search ในนี้และให้เขาหาให้เลยว่า Supercharge อยู่ไหน เขาก็หาเสร็จแล้วก็กดนำทาง ตอนนี้ผมนำทางมาแล้ว เขาจะมีรายละเอียดต่างๆบอกหมดเลยนะครับว่าหัวชาร์จตัวนี้ รองรับสูงสุด 250 กิโลวัตต์นะครับ และนี่พร้อมใช้งาน 9 จาก 9 หมายความว่าว่าง 9 เลยนะ ราคาค่าชาร์จ 6 บาท 81 สตางค์ และถ้ามันเต็ม แล้วไม่มาถอด คุณจะโดนค่าปรับในการจอดแช่สูงสุด 24 บาทต่อ 1 นาทีนะครับ ซึ่งถือว่าดีงาม ผมชอบแบบนี้ เพราะว่ากันคนมาจอดแช่เฉยๆนะครับ ถือว่าดีเลย และจุดชาร์จต่างๆ ตอนนี้เทสลาเขากำลังขยายนะครับ ล่าสุดอ่ะมีทั้งหมด 29 จุด 170 กว่าหัวชาร์จแล้วสำหรับหัวชาร์จ Supercharge อย่างเดียวเนี่ย ถือว่าอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ใช้เทสลาได้เป็นอย่างดี และในปีนี้ก็ยังมีแผนที่จะขยายอีก 10 แห่งไปตามหัวเมืองใหญ่ทั้งหมดนะครับ เชียงใหม่มีแล้วนครราชสีมามีแล้ว เพราะฉะนั้นสบายใจได้สำหรับคนที่เดินทางไกลเทสลาครับ